สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องฟ้าใส Channel นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกม Path of Titan เหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้า Carcharodontosaurus นะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่ลงมาเป็น mod นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็ได้เอาเข้ามาในเซิร์ฟออนไลน์แล้วนะครับ และผมจะมาลองเล่นดูนะครับ เจ้าตัวนี้จะมีจะเป็นตระกูลเดียวกับกีกานะครับ จะเป็นตระกูล Carcharodontosaurus นะครับ และจะมีความสูงอยู่ที่ สี่ เมตรจากสะโพกนะ และจะมีความยาวอยู่ที่ สิบสอง เมตรถึง สิบสาม นะครับ จะอยู่ในยุคครีเทเชียสนะครับ เจ้าตัวนี้ และที่สำคัญมันอยู่ในยุคเดียวกับเจ้าสไปโนซอรัสด้วยนะครับ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบฟอสซิลของสไปโนมีรอยกัดของเจ้าคาคาโรดอนด้วยนะครับ มันเป็นไดโนเสาร์ฟันฉลามนะครับ เจ้าตัวนี้ โอเคครับ เราจะมาดูที่ skill กันเลยนะครับ skill ของมันเนี่ยจะมีแค่การกัดนะครับตอนนี้ และตรงนี้จะเป็นหางหรือเปล่า เออ ตรงนี้เป็นฟาดหางนะครับ โอเคครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับของตัวเด็กนะ เรามาดูที่เสียงร้องกันเลยนะครับ เสียงร้องประกาศนะครับ อ่า ก็ดูสมจริงมากครับ ต่อไปเลยครับ เสียงสองนะ นี่เสียงสอง มาดูที่เสียงขู่กันครับ เสียงขู่ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ มาดูอีกทีครับ อ่า สมจริงมากครับ สามารถอ้าปากได้กว้างมาก นี่เสียงเตือนภัยนะครับ มาดูที่เสียงเป็นมิตรนะ โอเค ดูท่าต่อไปกันครับ นี่ก็จะเป็นสะบัดตัวนะ นี่คงจะเป็นท่าระวังภัยนะครับตัวนี้ มาดูต่อไปกันครับ ท่าสุดท้ายนะ อ่า เอาเท้าเขี่ยพื้นนะครับตัวนี้ โอเคครับ เราไปฟาร์มแต้มกันเลยนะครับ อ่า และวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราเหมือนเดิมนะครับ เค ไอ ของเรานั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมยังเป็นเจ้าจูวี่อยู่นะครับ เป็นตัวเด็กนะครับ ตอนนี้ผมยัง ไม่โตนะครับ เราก็คลิปนี้น่าจะไม่ได้ล่านะครับ หรือว่าถ้าหากมีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมจะลองล่าดูนะ นี่ก็จะเป็นสาย defense นะครับที่ผมเล่นนะ ผมไม่ได้เล่นสาย speed นะครับ หรือสาย balance เลยนะ เพราะว่าสาย defense เนี่ยจะดูผมชอบที่มันถึกนะครับ และตัวมันเนี่ยก็คล้ายๆกับกีก้ามากนะครับ โอเค ผมจะเก็บดอกไม้นะครับ เพราะว่ามันให้เราเก็บดอกไม้นะ นี่คือวิธีการฟาร์มค่าเติบโตนะครับ แล้วก็เราจะได้แต้มมาปลด skill กันด้วยนะครับ พร้อม skin นะครับ เราจะฟาร์มกันต่อเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของเราก็คือ Adolescent นะครับ เพื่อที่จะเป็น Sub Adult นะครับ แต่ไม่รู้คลิปนี้เนี่ยผมจะฟาร์มจนจนเป็น Adult โตเต็มวัยได้หรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยให้ค่าเติบโตสูงมากนะครับ นี่ครับขนาดเอาจริงขนาดเราเดินเล่นอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็โตเต็มวัยได้เลยนะครับในเซิร์ฟนี้ แต่ว่าเราจะไม่สามารถได้แต้มมาปลด skill ได้นะครับ เราจะมีแค่ท่ากัดนะฟาร์มต่อไปครับ เพื่อเป้าหมายการเติบโตนะ เป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยก็คือ Sub Adult นะครับ ก้าวข้าม Adolescent ไปอีกนะครับ โอเค ภารกิจต่อไปให้เราเก็บไม้นะครับ เหมือนไม้จะเยอะด้วยนะครับ โอเค ผมจะฟาร์มเลยนะ เวลาเก็บไม้เนี่ยผมเบื่ออย่างเดียวนะครับ เบื่อให้บางทีมัน มันอะไร มันกดไม่โดนนะครับ มันจะให้เรากินน้ำแทนนะครับเนี่ย กดยากมาก ยี่สิบห้าท่อนนะครับ แต่ภารกิจส่วนรวมเนี่ยให้เก็บหนึ่งร้อยเลยนะครับ คือเอาจริงคนในเซิร์ฟตอนนี้ก็เยอะมากนะครับ แต่ว่าผมไม่เข้าใจนะครับว่าตรงนี้ทำไมไม่มีใครมาทำ quest กันนะครับ ทั้งๆที่ตรงนี้มันทำง่ายนะครับ แต่ว่ามันได้แต้มน้อยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปตรงโค้งมรณะนะครับ บึงน้ำมรณะนั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันได้แต้มเยอะนะ ถ้าไปตรงนั้นทุกครั้งเนี่ยในเซิร์ฟนี้เนี่ยเหมือนจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นทุกทีนะครับ เดี๋ยวถ้าเราถ้าหากเราเป็น sub adult แล้วผมจะเดินทางไปที่นั่นเลยนะครับ เพื่อที่จะออกล่านะ เพราะว่าผมอยากลองว่าเจ้าคาคาโรดอนเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับ ในความจริงเนี่ยมันวิ่งช้ากว่ากีก้านะครับ กีก้าจะวิ่งเร็วกว่า และและจะมีแรงกัดมากกว่ากีก้าด้วยนะครับเจ้าตัวเนี้ย ถึงจะตัวเล็กกว่านะ นี่ครับ เนี่ยมันจะให้แต่ผมกินน้ำนะครับ มันไม่ให้เราเก็บไม้เลยนะ ผมคิดว่ามันทำยากมาก ปุ่มผมก็น้อยมาก ปุ่มเล็กมาก แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะสงสัยว่าผมเล่นใน iPad หรือเปล่านะครับ แต่ในความจริงเนี่ยผมเล่นในโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมใช้โทรศัพท์รุ่น iPhone แปด Plus นะครับ คือถ้าหากใครใช้ iPhone แปด Plus ขึ้นไปเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเครื่องนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องเติมนะครับ เติมตัวเต็มนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ค่าเติบโตนะครับ ถ้าเราไม่เติม น่าจะเล่นไดโนเสาร์ไม่ได้ครบทุกตัวด้วย โอเค ผมจะเก็บไม้เสร็จเนี่ย ผมจะข้ามไปทำ quest ที่อื่นเลยนะครับ เพราะว่าตรงที่ผมจะไปเนี่ยก็คือบน บนหัวบ้านแคมป์นะครับ มันจะได้แต้มเยอะกว่าตรงนี้นะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเป็น Adolescent แล้วนะครับ แต่เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ Sub Adult นะครับ หรือไม่ก็ Adult เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยโตเตโตเร็วมาก <laughs> เล่นแป๊บเดียวเนี่ยจะเป็น Adolescent ละ แต้มยังไม่ได้ที่จะปลด skill โจมตีเพิ่มเติมเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ฟาร์มภารกิจให้เสร็จนะครับ แล้วเราจะย้ายที่นะ โอเค ผมจะขึ้นไปข้างบนหาเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่ากองไม้ที่เหลือน่าจะอยู่ข้างบนหมดนะ อ่ะ ภารกิจเสร็จแล้วครับทุกคน โอเค เราจะย้ายที่ไปฟาร์มที่อื่นกันเลยนะครับ อ่า และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่ทำภารกิจอีกที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เป็น Adolescent แล้วนะครับ โตขึ้นมาอีกขั้นนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราตัวโตเกือบจะเท่าอันโลแล้วหรือเปล่านะ น่าจะประมาณเท่าคาโน่นะครับตอนนี้ อ่า มันให้ผมเก็บไม้นะครับ ผมจะทำภารกิจต่อเลยนะ ผมก็ได้เปลี่ยน skin นิดหน่อยนะครับ เป็น skin ธรรมดานะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนให้มันเป็นลายขึ้นนิดหน่อยนะ เพื่อไม่ให้เหมือนกับ เหมือนกับพวกอะไร <laughs> จิ้งเหลนอะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย คาคาโรดอนกับกีกาเนี่ยมันจะล่าเป็นฝูงนะครับ เวลาเราออกล่าเนี่ยผมจะหาฝูงนะครับ จะหาเพื่อนนะ แล้วผมจะลองล่าสไปโนดูนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่าสไปโนกับคาคาโรดอนเนี่ยใครจะโหดกว่ากันนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าวิ่งเนี่ยเหมือนจะสมจริงกว่ากีกาอีกนะครับ เจ้าตัวเนี้ย เพราะว่าถ้าวิ่งเนี่ยเหมือนจะตรงสะโพกนะครับ มันจะเป็นต้นขานะครับ มันจะเคลื่อนไหวขยับไปด้วยนะ แต่กีกาเนี่ยเหมือนวิ่ง ถ้าวิ่งเนี่ยเหมือนอยู่กับที่เลยนะครับ สะโพกไม่ขยับนะ แต่ขาขยับนะ เหมือนแต้มของเราจะพอปลดท่าฟาดหางแล้วนะครับ เพราะว่ามันเตือนแล้วเนี่ย นี่ครับ มันให้แต่ ให้แต่เรากินน้ำนะครับ มันเป็นการฟาร์มที่ยากมากนะครับ กับเก็บไม้เนี่ย โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้จะให้เราเก็บหมากโอ๊กนะครับ เก็บลูกโอ๊กนะ นี่ก็จะเป็น skill ฟาดหางนะครับ นี่ อ๋อ นี่เป็นกรงเล็บนะครับ เป็นรูปกรงเล็บนะ ผมคิดว่าเป็นหางอีกนะ <laughs> ที่แท้มันเป็นรูปกรงเล็บนะครับ ผมดูผิดนะ โอเค ผมจะไปปลดท่ากรงเล็บก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมจะเก็บแต้มให้พอก่อนนะ มันใช้หกร้อยแต้มนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอไปเก็บลูกโอ๊กก่อนเลยนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยผมจะเอาไว้ให้เพื่อนเก็บนะครับ เข้าป่าโอ๊กเนี่ยเหมือนผมจะแหลกนะ ทุกคนจะว่าอะไรนะ ในป่าโอ๊กเนี่ยจะเป็นป่าที่ผมเกลียดมากนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาทีไรมันแหลกทุกทีนะครับ คือถ้าให้ผมสู้ในป่าโอ๊กเนี่ยผมคงสู้ใครไม่ได้นะครับ เพราะมันแหลกนะ โอเคครับ ฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ฟาร์มให้เสร็จนะครับ ลูกโอ๊กเนี่ย แล้วเราจะรีบออกจากป่าโอ๊กเลยนะครับ เหมือนจะมีเตือนภัยอันตรายด้วยนะครับ โอเค ถ้าหากมีตัวอะไรมาเนี่ย ผมจะลองล่าให้ดูนะครับ ว่าคาคาโรดอนเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับ ดูว่าจะมีตัวอะไรโผล่มาไหมนะครับ และตอนนี้เราก็เริ่มจะใกล้จะเป็น sub แล้วนะครับ ใกล้จะเป็น sub adult แล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะสู้ตัวอื่นได้อยู่นะครับ คาคาโรดอนเนี่ยถ้าหากเป็น sub adult เนี่ย น่าจะตัวเท่าอันโลหรือเปล่านะ ถ้าเท่าอันโลเนี่ยเราก็สามารถสู้ได้แทบทุกตัวแล้วนะครับ นอกจากเจ้าพวกสัตว์ตัวใหญ่นะ อย่างเช่นกินพืชตัวใหญ่ ไดโนคีรัส แล้วก็ไทรเซราทอปส์นะครับ เราน่าจะสู้ไม่ได้นะ ถ้าหากเราเป็น sub adult นะ แต่ถ้าเราโตเต็มวัยเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่กลัวตัวอะไรแน่เลยอ่า ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเค มันให้เราเก็บดอกไม้นะครับ ผมจะไปเก็บดอกไม้ต่อเลยนะ ถ้าวิ่งก็จะดูเหมือนจะอืดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเริ่มตัวใหญ่แล้วนะโอเคครับ มาเก็บดอกไม้กันต่อเลยนะครับ คือภารกิจส่วนตัวที่นี่เราจะได้ทีละห้าสิบแต้มนะครับ แต่ถ้าเป็นภารกิจส่วนรวมเนี่ยเราจะได้ทีละสองร้อยแต้มเลยนะ ถือว่าได้โคตรเยอะเลยนะครับ เก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป้าหมายนะ ซับอดัลนะครับ เราจะออกล่าเลยนะ ถ้าหากเราเป็นซับอดัลอะโอเค ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เขาให้เราเก็บสาหร่ายกันต่อเลยนะครับ โอเค เหมือนตอนนี้เราจะปลดท่ากรงเล็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเก็บแหนให้เสร็จก่อนนะครับ ผมจะปลดท่ากรงเล็บเลยนะ เก็บแหนเนี่ยถึงจะอยู่ในน้ำเนี่ยแต่ก็เก็บง่ายกว่าเก็บไม้นะครับ เพราะว่าแหนเนี่ยมันจะเป็นชิ้นของใครของมันเลยนะ โอเคครับ เราเสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วนะครับ ผมจะทำภารกิจส่วนรวมให้เสร็จเลยนะ เพื่อล่า สองร้อย แต้มเลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องปลดท่าฟาดหางด้วยนะครับ เราจะต้องมีอาวุธ อาวุธสามอย่างนะครับ คือกัดแล้วก็กรงเล็บแล้วก็ฟาดหางนะครับ เราถึงจะสู้ใครเขาได้นะ คือเราเล่นเป็นสัตว์ตัวใหญ่เนี่ย เราต้องก้มหน้ามากเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเรา เราถึงจะถึงเจ้าสิ่งที่ให้เราเก็บนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่เนี่ย ถ้าเงย เงยหน้าขึ้นเนี่ย มันจะไม่ให้เก็บเลยนะครับ มันจะไม่เห็นนะ เราต้องก้มหน้าอย่างเดียวนะครับ คือก้มหน้าเนี่ย ถ้าหากมีตัวอะไรมาใกล้ๆเนี่ย ถ้าไม่ฟังเสียงแล้วเนี่ย เราก็จะไม่รู้เลยนะครับ ว่ามีตัวอะไรมาจะมาล่าเราหรือเปล่านะ โอเค ภารกิจก็เสร็จแล้วนะครับ เราได้ สองร้อย แต้มเลยนะ และตอนนี้เราก็ได้เป็นซับอดัลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลดท่ากรงเล็บเลยนะ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนเราโตเป็นซับอดัลนะ ใกล้จะโตเต็มวัยแล้วนะครับ นี่ครับท่ากรงเล็บนะ โอเค เราจะปลดเลยนะครับ ท่ากรงเล็บ หกร้อย แต้มนะครับ ผมจะปลดเลยนะ กด yes ไปครับ นี่ครับ ปลดเรียบร้อย ปลดท่าฟาดหางต่อนะครับ เอา เหมือนแต้มจะไม่พอหรือเปล่า แต่แต้มเนี่ยก็เหลือเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เก้าร้อย เลยนะ หรือว่ามันจะบั๊กนะครับ น่าจะบั๊กนะ คือเราปลดไปแล้วเนี่ย แต้มยังไม่ลด เหมือนจะยังไม่ลดนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันลดนะ มันบั๊กนะ นั่นไง เหลือ สามร้อยห้าสิบ ขาด ห้าสิบ แต้มนะครับ โอเค ผมจะใส่ท่ากรงเล็บก่อนนะครับ เวลาเราใส่เนี่ย เราจะต้องนอนนะครับ คือที่จริงแล้วถ้าไม่ใช่เซิร์ฟ mod เนี่ย เราจะต้องเข้าไปใส่ในบ้านแคมป์นะครับ แต่นี่มันเป็นเซิร์ฟ mod นะครับ เราต้องแค่นอนลงเนี่ยเราก็ใส่ได้นะครับ นี่ครับ ท่ากรงเล็บนะ นี่ครับ การข่วนก็จะประมาณนี้นะ โอเค ผมจะฟาร์มต่ออีก ห้าสิบ แต้มนะ เพื่อที่จะปลดท่าฟาดหางนะครับ และตอนนี้เนี่ยก็เหมือนจะมืดมากนะครับ ในเกมนี้ผม ผมเกลียดตอนกลางคืนที่สุดนะครับ มันเหมือนกับกลางคืนนานมากนะครับ เกมนี้ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ อ่า ภารกิจเราสำเร็จแล้ว ผมจะปลดท่าฟาดหางเลยนะ เรากดนอนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ สี่ร้อย แต้ม ปลดไปเลยครับ อ้าว ใส่ไม่ได้ อ๋อ ผม เหมือนผมจะกดนั่งนะ โอเค เรากดนอนลงไปเลยนะครับ ถ้าหากเรานั่งเราใส่ไม่ได้นะ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ นี่ อ้าว แล้วเหมือนจะมีท่ากัดรุนแรงกว่าด้วยนะครับ ในนี้เขียนบอกว่าเหมือนกับติดสถานะเลือดไหลนะครับ กัดติดบลีดนะครับ แต้ม พันห้าร้อย เลยนะ ตอนนี้แต้มเราเหลือศูนย์นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะฟาร์มต่อนะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะไปทดสอบ damage กับเพื่อนก่อนนะครับ นี่ครับ ท่าฟาดหางก็จะประมาณนี้นะ เหมือนกับแส้กำลังเหวี่ยงฟาดอะไรไม่รู้อะ โอเค ผมจะมาทดสอบเพื่อนเลยนะ เหมือนเพื่อนเราจะตัวใหญ่กว่าเรานะครับ <laughs> เพราะว่าเขาก็เป็นสาย defense เหมือนกันนะ กัดเข้าไปเนี่ยก็เหมือนจะแรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ แต่ผมจะให้เพื่อนกัดผมดูนะครับ เมื่อกี้เหมือนเขาจะฟาดหางใส่เรานะครับ เลือดไม่ลดนะ อ่า เหมือนจะกัดแรงด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะข่วนเขาดูนะครับ อุ้ย ข่วนแรงมากครับ แต่เหมือนเลือดไม่ไหลนะครับ ถ้าจะให้เลือดไหลน่าจะเป็นการกัดติดบลีดนั่นนะครับ ทำให้สถานะเลือดไหลนะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เราจะมาล่ากันนะครับ ล่าสไปโนกันเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ